พระเจ้า แนะนำไว้ว่าอติตังนานวากเมยะนัปปติคังเคอนาคตัง ยะดาติตัมปหินันตัง อัปปัตตัญจะอนากตัง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปประโยหะเย ผู้มีปัญญาไม่ควรนึกถึงอารมณ์ที่เป็นอดีตล่วงมาแล้วเพราะว่าสิ่งใดมันล่วงมาแล้วมันก็ดับไปแล้ว ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง เพราะสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงสิ่งนั้นก็ยังไม่มี ควรกำหนดรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีขึ้นในปัจจุบันนี้ เพราะว่าชีวิตของคนเรานี่ มันมีอยู่แค่ปัจจุบันนี้เท่านั้น อดีตมันก็ผ่านมาแล้ว อนาคตมันก็ยังไปไม่ถึง ไม่ทราบว่าลมหายใจเข้าออกนี่มันจะหยุดลงเมื่อใดเราก็รู้ไม่ได้เลย นี่แหละให้คิดให้ดี ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้นะ ก็เพราะว่ามันเป็นอุบายสำหรับที่จะถอนตน ออกไปจากโลกนี้ ให้เข้าใจ บุคคลที่จะถอนตัวออกจากโลกนี้ได้ มันต้องมาควบคุมจิตใจตัวเอง ให้ลงสู่ปัจจุบัน ให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ให้มันห่วงหน้าห่วงหลัง ไม่ให้มันยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่ล่วงมาแล้ว ไม่ให้มันยึดมั่นในความคิดที่ ยังไม่ได้ไม่ถึง ผู้ใดฝึก หัดจิตใจ ให้รู้เท่าอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคต แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยความยินดียินร้ายต่างๆเช่นนี้นะ นั่นแหละผู้นั้นก็จะ กำลังที่จะหาหนทางหนีจากโลกนี้ เรื่องอะไรจะไปห่วงนักหนากับโลกอันนี้ ในเมื่อโลกนี้นะ มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละมันจึงหวั่นไหวมันจึงแปรปรวน ไปมา ควรจะเบื่อหน่ายเช่นเงินทอง หามาได้แล้วเอาใช้ไปจ่ายไปหมดไป ทำนาได้ข้าวมาแล้ว มาสีมา นึ่งมาหุง รับประทานไปก็หมดไปหมดไปนะ อะไรต่ออะไรที่หามาแล้วก็ บริโภคใช้สอยไปก็หมดไป บัดนี้มันไม่ใช่หมดแต่เงินทองเข้าของ ไอ้ชีวิตนี่ก็หมดไปหมดไป วันคืนล่วงไปล่วงไป มันไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืนน่ะ ชีวิตนี่ก็ล่วงโรยไปเหมือนกัน เรียกว่าใกล้ต่อความตายไปเรื่อยๆ ทางที่มันจะยืดยาวนานออกไปนั้นไม่มี พอเกิดมาแล้วก็มีแต่ เดินเข้าไปหาความตายนะพูดง่ายๆมันเถอะเดินใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปเรื่อยเลย ทีแรกนี่อายุก็20ต่อไปปีต่อไปก็20กว่าไป30ไป เรียกว่าชีวิตมันก็เดินใกล้เข้าไปหาปากมัจจุราช เรื่อยไป ถึง40ปี50ปีไป ถึง50ปีไปแล้วเอาแล้ววันนี้ สังขารร่างกายเป็นที่อาศัย ของดวงจิตเนี่ยมันทรุดโทรมลงไปแล้ว รู้สึกตัวเป็นคนแก่ไปบ้างแล้ววันนี้นั่นนะ อันนั้นแหละมันยิ่งเป็นเครื่องสอดแสดงให้เห็นว่า กำลัง ชีวิตนี่กำลังเดินไปหาความตาย ใกล้เข้าไปหาความตายเข้าไปแล้ว พอ60 70เข้าไปแล้ว ผู้ที่สุขภาพไม่ดีแล้วก็ ไม่ไหวแล้วลุกก็โอยนั่งก็โอย ตาก็มัวหูก็อื้อ หัวเข่าก็อ่อน อะไรต่ออะไรก็ทรุดโทรมไปเรื่อยคน60 70ไปแล้ว สำหรับคนสมัยนี้นะ ถ้าผู้มีสุขภาพดี ก็ยังพอได้อาศัยมันไปบ้าง ร่างกายอันนี้นะ แต่ถึงอาศัยไปได้ มันก็อาศัยไปอย่างนั้นแหละ จะให้มันมีกำลังแข็งแรงเหมือนอย่างอายุ30 40ปีอยู่โน่นไม่มีทาง อะไรอะไรก็อ่อนเพลียไปอ่อนแอไปหมดนั่นแหละ ต่างแต่ว่ามันยังพออาศัยได้อยู่เท่านั้นเอง ถ้า80เข้าไปแล้วก็ แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยชีวิตของคนสมัยนี้นะ นั่นนะ แต่เมื่อสมัยที่เพื่อนมีอายุยืนนะ อายุ100 ปีนี่ยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มอยู่เป็นสาวอยู่ นั่นนะ สมัยที่เพื่อนอายุยืน10,000 ปีขึ้นไป อายุ100 ปีนี่ยังเป็นเด็กยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ มันต่างกันปะนั่นเนี่ย แล้วเราเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ มีอายุสั้นน้อยเดียวหนึ่งนะ ว่าอย่างมากก็ ไม่เลย100 ปี แต่ว่าถ้า ไปถึง80 90ไปแล้วมันไม่มีความหมายอะไรหรอก ถ้าหากว่าอยู่ครองเรือน ก็ต้องอาศัยลูกหลานนั่นแหละ อุปถัมภ์บำรุง ประคับประคบประหงมไว้ เหมือนกับเขาเลี้ยงลูกอ่อนนั่นแหละ ช่วยตัวเองอะไรก็ไม่ได้ รอแต่วันตายอยู่เท่านั้นเอง นั่นเพราะฉะนั้นให้พากันคิดดู ว่าเราเกิดมาในชาตินี้นะ อายุน้อยเหลือเกินนะ ไม่ควรที่จะไป ชื่นชมยินดีกับกิเลสตัณหา ถึงจะไปบริโภคกามคุณอย่างนี้ มันก็บริโภคไปไม่ได้นานอะไรนะ สักหน่อยร่างกายนี้ทรุดโทรมลงไปแล้วก็ จืดชืดไปหมดแล้วอันนี้ ความยินดีในกามทั้งหลาย กลับเบื่อขึ้นมาแล้ว เบื่อแล้วก็กลายเป็นทุกข์ไปแล้วแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่ว่ามัน จะไปอำนวยความสุขให้ตลอดไป ไม่มี เราควรที่จะมาถือเอาอายุอันมีประมาณน้อยนี่นะ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าเสียให้เต็มความสามารถ เพื่อจะได้ชำระล้างกายวาจาใจ ของตนนี่ให้มัน สะอาดเข้าไปเรื่อยๆ อย่าให้มัน กิเลสบาปธรรมนั้นมันหุ้มห่อ ให้มัวหมองเอา หนาทึบเข้าไปอย่างนั้น เมื่อใจเศร้าหมองขุ่นมัวเท่าไร ทุกข์มันก็ต้องมีเท่านั้นแหละ ทุกข์ก็ติดตามไปเท่านั้น แม้จะไปเกิดในชาติใดก็เป็นคนเจ้าทุกข์ คนปล่อยให้กิเลสตัณหาบาปธรรม หุ้มห่อจิตใจอยู่ จะไปเกิดที่ไหนก็มีแต่ทุกข์ ไม่ใช่ไม่ จะไม่มีความสุขเลย ดังที่เราเห็นกันอยู่ คนบางคนนะ เป็นคนขี้โกรธ เช่นผู้ชาย ได้เมียมาแล้วก็ เมียทำอะไรไม่ถูกใจก็โกรธด่าว่าบางทีก็ซ้อมเมียสะบักสะบอมไปหมด อย่างนี้แหละ เอาฝ่ายผู้หญิง ก็เป็นคนใจดำ เมื่อสามีทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจก็สาปก็แช่ง ก็ด่าว่าเสียดสี แสดงกิริยาหยาบโลนต่างๆ ทีนี้ ต่างคนต่างมีกิเลส แล้วการทำอะไรใจมันถูกใจกันทุกอย่างมันไม่ได้เลยวันนี้ เพราะฉะนั้นจึงได้ต้องเป็นทุกข์ เพราะความเกลียดความชัง อ้าวบางทีก็ เป็นทุกข์เพราะความรักความหวง กลัวเมียจะไปเล่นชู้จากผัว ฝ่ายเมียก็กลัวจะผัวจะไปเล่นชู้จากเมีย อ้าวตอนนั้นก็เป็นทุกข์เพราะความรักแบบนี้นะ อ้าวเป็นทุกข์เพราะความรักแล้ว พอเจอหน้ากันกับ ประท้วงกันเข้าไป ทางโน้นก็โทษทางฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ก็โทษฝ่ายโน้นเข้า ก็เลยทะเลาะวิวาทกันหาความสุขสบายไม่ได้เลย เนี่ยลักษณะของคน ที่ปล่อยให้กิเลสบาปธรรมมันครอบงำจิตใจ ให้หนาแน่นเข้าไปแล้วมีแต่ทุกข์อยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขเลย ดังนั้นแหละ จะเป็นนักบวชก็ตามเป็นผู้ครองเรือนก็ตาม เมื่อต้องการความสุข อันแท้จริงแล้วนะ มันทุกคนก็ต้องปฏิบัติธรรม ต้องน้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประดับ กายวาจาใจของตนให้ได้ คำสอนของพระองค์น่ะ เมื่อน้อมเข้ามาสู่จิตใจนี่แล้ว เพ่งอยู่ในใจเนี่ย พระธรรมนั้นจะกำจัดกิเลสนั้นออกไปจากใจ เช่นเราเพ่ง สันตุถีอย่างนี้นะสันโดษอย่างนี้นะ คนเรานี่มันควรจะมีสันโดษยินดีตามมีตามได้ จึงจะมีความสบายใจ ถ้าหากว่าบุคคล ไม่สันโดษยินดีตามมีตามได้นี่ มันจะต้องได้ไปทำความชั่วแน่นอน เช่นตนหาเงินมาได้1,000อย่างเนี้ย เงิน1,000นี่พอใช้อะไร เมื่อไปหาเอาโดยลำพัง ตัวเอง มันไม่ได้ทันใจแบบนี้ วางแผนไปจี้เอาของเขาโอนอื่นเขาไปฉุดเอา ทรัพย์สินของเขา เอาไปเที่ยวขายเข้าโรงจำนำเพื่อจะได้มาเพิ่มเติมจาก1,000นั้นให้เป็น 2,000 3,000 ไป แล้วคันตำรวจจับได้ก็ไปติดตารางทนทุกข์ทรมาน อย่างนี้แหละ ความโลภนะ มันก็ก่อให้เกิดทุกข์อย่างนี้ ถ้าบุคคลมาเพ่งพิจารณาดูโทษแห่งความโลภมาพิจารณาเห็นคุณแห่งความ สันโดษยินดีตามมีตามได้ เข้าไปอย่างนี้ จิตใจมันก็ลงเอ่ยเอาว่า เราจะต้องถือสันโดษยินดีตามมีตามได้ เราหามาได้เท่าไร เราจะบริโภคใช้สอยเท่านั้น จะได้น้อยก็ตาม จะได้มากก็ตาม เราก็จะยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละ เราจะไม่ไปเบียดเบียนเอาสมบัติของใครมาเป็นของตน ตนได้เมีย มาเมียก็ไม่ค่อยสวยงาม ก็ตามยินดีในเมียของตัวเองนั่นแหละ ถ้าเห็นว่าขี้ร้ายไปสู่ขอเขามาทำไมล่ะ นั่น ก็ต้องถามตัวเองแหละ ก่อนที่จะแต่งงานก็เรียกว่าต้องเพ่งพิสูจน์ ซึ่งกันและกันเป็นที่พอใจต่อกันแล้วเต็มที่ไม่ใช่เหรอ ก็จึงยินยอม ร่วมหอลงโลงกัน อย่างนี้ก็ต้องสอนตัวเองถามตัวเองเข้าไปแหละ เมื่อตนสอนตนเข้าไปนี่มันก็คง ยอมรับแหละทีนี้นะจริง ทีแรกก็ รักใคร่กันอย่าง 100% นั่นแหละ มันถึงยอมแต่งงานกันได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็จะต้องรักษาความสัตย์อันนั้นไว้ มันถึงจะมีความสุขต่อกันและกันไปได้ ถ้าไปทำลายความสัตย์นั้นเสีย เมื่อเกิดความกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยก็ไม่ยอมให้อภัยกัน มานี่แต่ก่อนนั้นเห็นว่าสวยงาม คราวนี้โกรธกันแล้วก็ ขี้ร้ายแล้ว เบื่อแล้ววันนี้ ไปเที่ยวหาหญิงอื่นต่อไปถ้าผู้ชายก็ดี ถ้าผู้หญิงก็ไปเที่ยวหาชายอื่น นี่พูดถึงความโลภอันนี้นะโลภในกาม มันก็เป็นทุกข์บ้านแตกสาแหลกขาดอย่างนั้นแหละ ถ้าผู้ใดรักษาความสัตย์ได้ มีความจงรักภักดีซื่อสัตย์ต่อกันจริงๆ สุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน อย่างนี้แล้ว มันก็ยังพอมีความสุขอยู่ได้การครองเรือนก็ดี เราไม่โกรธกันเราไม่เกลียดกัน เรามีเมตตาต่อกัน ชักจูงกันทำความดีสร้างบุญบารมีไป เพราะเรายังหนีจากกิเลสนี้ไม่ได้ ก็จำเป็นต้องอยู่ครองเรือน เมื่ออยู่เรือนแล้วก็ต้องหาทางสั่งสมบุญบารมี ให้แก่กล้าขึ้นไป เมื่อบุญบารมีมันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันหักจีบ มันหักจะพ้น จากความผูกพันเหล่านี้ไป โดยอำนาจบุญบารมีนั่นแหละมันดลบันดาล ให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา เหมือนอย่างผู้หนีจากบ้านเข้ามาบวชอยู่ในวัดวาอาราม อย่างนี้ก็แสดงว่า บุญกุศลนั่นมันแก่กล้าขึ้นมาแล้ว มันจึงดลบันดาลให้เห็นโทษในการอยู่ครองเรือน แล้วก็จึงหนีเข้ามาบวชอยู่ในวัดวาศาสนา อันนี้มันเป็นไปเองคือเป็นไปตามอำนาจแห่งความดี ที่บุคคลกระทำ เพราะฉะนั้นแหละจึงสรุปใจความได้ว่า ทุกคนอย่าไปเกียจคร้านทำความดี ถ้าผู้ใดเกียจคร้านทำความดีแล้ว ก็จะตกเป็นทาสของตัณหา อยู่อย่างนี้แหละล้ำไป ตัณหามันก็ก่อทุกข์ให้อยู่ เรื่อยไปดังชี้แจงเหตุผลมานั่นแหละ ตัณหานี่เมื่อรุนแรงก็พอแล้วก็ ถึงกับฆ่ากันตายไปได้ แต่ก่อนรักกันสุดหัวใจ เมื่อตัณหา ความโลภความโกรธความหลงอะไรครอบงำให้หนาแน่นเข้าไปแล้ว แล้วเกลียดกันชังกันถึงกับฆ่ากันตายไปได้ก็มี นี่โทษของกิเลสมันเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีความสุขความสงบ อะไรเลย เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ปล่อยให้กิเลสตัณหามันเผารนให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้แล้ว ละโลกนี้ไปสู่โลกหน้า มันก็ไปทุกข์ไปเดือดร้อนอยู่ในโลกหน้านั่นแหละ เพราะจิตดวงเดียวนี้ กิเลสตัวเดียวนี้จะตามไปเผารนเอาอ่ะ ไม่ใช่กิเลส แห่งอื่นมันมา สมทบไม่มี กิเลสที่ตนสร้างขึ้นในชีวิตอันเป็นมนุษย์นี่แหละ มันจะติดสอยห้อยตามไป ไปก่อทุกข์ให้ในภพในชาติต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใด ได้พิจารณาเห็นโทษของกิเลสดังกล่าวมานี้แล้วอย่าไปเลี้ยงมันไว้ อย่าไปเลี้ยงกิเลสไว้ พยายามละมันไปเรื่อยๆนั่นแหละ ละความโลภ แล้วก็มาถือสันตุฏฐีตามมีตามได้ ดังอธิบายฟังมาแล้วนั่นแหละ